สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันจ้าทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้จ้าก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวม4นอย วันที่ 19 เดือน 7 65 กับแนวทางของแอดจอยพารวยจ้า สำหรับผลสรุปหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ 18 จ้า เด่นอยู่ 3 ตัวเนาะจ้าก็คือ 4 5 6 รูด 4 5 ผลจ้านอยเฉพาะกิจบน 6 5 6 6 5 6เนาะจ้า56ในเข่าตรงตรงเต็มเต็มเน้นเน้นเนาะจ้า56อย่าน้อยเฉพาะกิจจ้า เด่น5มา รูด5เข้าเด่น6เข่าจ้า น้อยเฉพาะกิจเนาะจ้าบน6 5 6เนาะจ้าส่วนสูตร3ตัวจอยให้ เสียดแต้มเดียวเนาะจ้าถ้าบ่ซั่นก็สิได้3ตัวโต๊ดเนาะจ้าน้อยเฉพาะกิจเนาะจ้า ผลออก6 5 6จอยให้5 7 6น่าสิเป็น6เนาะจ้าถ้าเป็น6ก็เรียบร้อยเนาะจ้า3ตัวโต๊ดจ้า2ตัวล่าง1 2หลุดไปจ้าพิเศษจ้าผลบน5 8 9 8 9หลุดไปเนาะจ้า2ตัวล่าง91หลุดไปเนาะจ้า สำหรับน้อยปกติจ้า713 713สุด2ตัวนี่หลุดไปเนาะจ้า แต่ว่าเขาเต็มเต็มเนาะจ้าเนาะพี่พี่ FC จ้า3ตัว เข่าแบบเต็มเต็มเกิบเลยเนาะจ้า3ตัวจ้าน้อยปกติจ้าโอ้โห เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบจ้าน้อยปกติ3ตัว ฟาดเข้าไปตรงๆจ้า713เต็มเต็มเกิบจ้าเน้นๆจ้า น้อยปกติฟาด3ตัวบนตรงๆ713 2ตัวล่าง19ลุดไปเนาะจ้า สำหรับน้อย VIP ก็ลุดไปเนาะจ้า98841เด่น4ลูด4มาเนาะจ้า แต่ว่าจับคู่นี่จ้อยจับคู่รูดไปเนาะจ้า41ไซรูดไซวิ่งของเขาเข่าตรงๆเนาะจ้า41จ้าเด่น4รูด4เข่าจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามฮานอยสูตรมัดรวมเนาะจ้าเข่าน้อยเฉพาะกิจจ้า56ตรงๆเนาะจ้าแล้วก็3ตัวบนตรงๆเนาะจ้าน้อยปกติ713จ้าเต็มๆเกิบเลยจ้า3ตัวบนเน้นๆเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจากแนวทางมีเขาไม่รุดผิดพลาดมองได้จอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆจ้า บ่ต้องงงเนาะจ้าพี่ๆ FC จ้าสำหรับแนวทางฮานอยเนาะจ้าจอยทำออกมา2สูตรเนาะจ้า เลือกสูตรที่ชอบแล้วไปกลับกันทุกครั้งแค่นั้นเองเนาะจ้า สำหรับวันนี้ฮานอยสูตรมัดรวมจอยให้เด่นอยู่3ตัวคือเก่าเนาะจ้าเด่น 2 6 4 รูด 2 กับ 4จ้า สายรูดเนาะจ้าถามมา6 6สอบ6กะนำ6ไปรูดได้เลยเนาะจ้า2มี2 3 2 4 2 5 2 6 2 7จ้ะ6มี6 7 6 8 6 9 6 0 6 1เด่น4รูด4มี40 46 47 48 49สำหรับ3ตัวบนของแนวทางหวยฮานอยอันนี้จอยบอกเลยว่าจอยมีสูตรคำนวณออกมาเวลาคำนวณออกมาสีได้ตัวเลขทั้งเบิดอยู่8ตัวปัญหาคือตัวเลข8ตัวนี่จอยสีจับคู่ออกมาได้ตรงบ่แค่นั้นเองเนาะจ้าจากสถิติคำนวณย้อนหลังเวลาเขาเข่าบางครั้งเขาสิเข่าได้3น้อยบางวันเขาสิเข่าได้2น้อยบางวันเขาก็เข่าไปน้อยหนึ่งแต่บางวันก็หลุดไปสำหรับ3ตัวด้วยจ้า ตัวเลขทั้งเบิด8ตัว จอยสิจับคู่เข่าบอสำหรับมื้อนี้กะมาลุ้นกันต่อเนาะจ้าจังได๋ก็ขอให้เข่าขอให้ได้ขอให้โดนเนาะจ้า3ตัวมี3 2 6 3 2 6 7 4 1 7 4 1บอกเลยว่าสุด3ตัวนี่คำนวณยากยากมากๆเลย9 4 1กว่าจะได้แต่ละตัวด้วยจ้าสำหรับสูตร3ตัว760 390 390 416 416 237 2 3 7 492 492ตัวเด่นตัวเน้นจ้าอันนี้คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้า492 390 741 40 47 46 61 60 68 23 25 27นี่คือแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมของมือนี้เนาะจ้าก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจากแนวทางมีเข่ามีรุดผิดพลาดหมองใดจอยต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ไว้ด้วยจ้า อย่าลืมเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1ติดตามจ้าเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีเฮกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังขอให้มาจ้า3ตัวมือนี่ก็ขอให้เข้าอีกคือเก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า